ว่านท้องใบม่วงคืออะไร ต้นว่านท้องใบม่วงมีชื่อทางวิทยาศาสตร์ว่าไจนูราไบคัลเลอร์ร็อกบีเอ็กซ์วิลดีซีจัดอยู่ในวงทานตะวันหรือแอสเทราซีน ต้นว่านท้องใบม่วงมีชื่อท้องถิ่นอื่นๆว่าว่านใบม่วงหย่าเลี้ยเป็นต้น ต้นว่านท้องใบม่วงจะเป็นไม้ล้มลุกลำต้นมีลักษณะอวบน้ำมีความสูงได้ประมาณ ยี่สิบถึงสี่สิบ เซนติเมตร ใบต้นว่านท้องใบม่วงใบเป็นใบเดี่ยวออกเรียงสลับ ลักษณะของใบเป็นรูปไข่กลับหรือรูปใบหอกกลับ ขอบใบหยักใบมีขนาดกว้างประมาณ สองถึงสี่ เซนติเมตรและยาวประมาณ ห้าถึงสิบ เซนติเมตร แผ่นใบเป็นสีเขียวเข้ม มีขนทั้งสองด้าน ท้องใบเป็นสีม่วงแดง ดอกต้นว่านท้องใบม่วง ออกดอกเดี่ยวๆเป็นช่อกระจุกแน่น หรือออกเป็นกลุ่มๆ ดอกย่อยเป็นสีเหลือง ผลต้นว่านท้องใบม่วง ผลเป็นผลแห้งไม่แตก ผิวผลมีหลายสัน สรรพคุณและประโยชน์ของต้นว่านท้องใบม่วง หนึ่ง ใบหรือยอดสามารถนำมาใช้ปรุงเป็นอาหารรับประทานได้ สอง รากใช้ต้มกับน้ำดื่มเป็นยาแก้อาหารเป็นพิษ สาม รากใช้ต้มกับน้ำดื่มเป็นยาแก้อาการปวดท้องหลังการคลอดบุตรของสตรี สี่ ใบหรือยอดนำมาต้มกับไก่เป็นยาแก้อาการปวดเมื่อยตามร่างกาย ห้า ตำรับยาพื้นบ้านล้านนาจะใช้ใบว่านท้องใบม่วงนำมาต้มกับไก่กินเป็นยาบำรุงกำลัง ขอกราบขอบคุณข้อมูลทั้งหมดจากเว็บไซต์เมทไทย หากมีข้อมูลหรือการพูดที่ผิดพลาดประการใดทางเราต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย